เมตร รวมความแล้วอาจารย์ได้เลิกเคยคำนวณว่าเป็น หนึ่งหมื่นเก้าพัน ไร่ใช่ไหมครับ
อ่าสิบสิบเก้าล้านไร่ครับ
สิบเก้าล้านไร่สิบเก้าล้านไร่
ครับ ครับ
ซึ่งไม่น้อยนะครับ
ครับ
สิบเก้าล้านไร่นี่ไม่น้อยเลย
ใหญ่กว่าบรูไนครับ
ใหญ่กว่าประเทศบรูไนใหญ่กว่าหลายประเทศในโลกนะครับใหญ่กว่าสิงคโปร์อีก
สิงคโปร์ครับครับ ครับ
แล้วเราไปให้นักการเมืองมันขายชาติเอาแผ่นดินนี้ไปยกให้เขมรซะดื้อๆเนี่ย
ครับ
มันจะยอมกันได้หรือ เขาก็เตรียมการกันมาเพื่อหวังว่าเมื่อสถานการณ์ในซีเรียจบสิ้นแล้วเนี่ยก็จะมาเกิดสถานการณ์อย่างนี้ครับ
ครับ
ก็จะบุกอิหร่านบุกอิหร่านแล้วก็มาเกิดสถานการณ์นี้ก็จะยึดไอ้ทรัพยากรพลังงานในอ่าวไทยซึ่งวันนี้พี่น้องครับ บ้านเมืองของเราเนี่ยเดชะบุญอย่างยิ่ง ความจริงเนี่ยเมืองไทยเรานี่นะ ที่สร้างสรรค์ดำรงอยู่ได้ถึงความมั่งคั่งทั้งหลายเนี่ยอดีตพระมหากษัตริย์ทั้งหลายท่านสร้างสมไว้ให้
ครับ ครับ
บรรพบุรุษไทยท่านสร้างไว้ให้แต่นักการเมืองเนี่ยมันมีแต่ขายชาติผลาญชาติทำลายชาติทั้งสิ้น
ครับ
แผ่นดินของเราเนี่ยอะไรๆมันก็เป็นทองคำ แผ่นดินไม่ว่าตรงไหนโยนเมล็ดพืชเมล็ดพันธุ์อะไรไปมันงอกได้ได้ดอกได้ผลได้กินหมด
อุดมสมบูรณ์มากครับ
อุดมสมบูรณ์ ขณะที่บางประเทศเนี่ยครับ เป็นทะเลทรายปลูกอะไรก็ไม่ขึ้น บางประเทศเนี่ยหิมะปกคลุมตั้ง หกเจ็ด เดือนต่อปี
ครับ
เขาลำบากยากแค้นแต่เขาก็สร้างฐานะของเขาได้ไอ้เราเนี่ยมันอุดมสมบูรณ์ แต่ทำไมแผ่นดินทองผืนนี้จึงตกระกำลำบากประชาชนอเนจอนาถลำบากยากจนกำลังจะสิ้นเนื้อประดาตัวและกำลังจะสิ้นชาติสาเหตุมาอย่างเดียวนักการเมืองมันขายชาติโกงชาติปล้นชาติ
ครับ
เพราะฉะนั้นเป็นปัญหาชาติอยู่อย่างนี้แล้วเนี่ยเราจะไม่ร่วมกันแก้ปัญหาปล่อยให้เขาทำย่ำยีต่อไปถึงไหนกัน ทรัพยากรในอ่าวไทยของเราเนี่ย
ครับ
วันนี้เป็นที่ชัดเจนแล้วนะครับว่ามันมีปริมาณมากมายเป็นรองก็แต่อิรักเท่านั้นนะ
ครับ
ซึ่งถ้าเมื่อใดก็ตาม อำนาจรัฐเป็นของประชาชน และเอาทรัพยากรเหล่านี้มาเป็นประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนทั้งประเทศนะครับผมว่าดีไม่ดีประเทศไทยไม่ต้องเก็บภาษีเลย
ครับ
เหมือนกับบรูไนเนี่ยเขาไม่เก็บภาษี ประเทศที่ผลิตน้ำมันได้มากๆนี่นะครับเขาไม่ต้องเก็บภาษีประชาชนหลายประเทศจ่ายเงินเดือนให้กับประชาชนด้วย
พอเกิดแล้วมีเงินเดือนเลยครับ
เกิดแล้วมีเงินเดือนเลย
ครับ
สัมมหาอะไรกับการที่ปลดหนี้ไถ่สินให้พี่น้องทั้งประเทศ
ครับ
พี่น้องจะมาหวังไอ้ ไอ้ บ้าบอที่นักการเมืองมันหลอกลวงเนี่ยไอ้รถคันแรกเนี่ยมันหนี้ทั้งนั้นมันไม่ได้มีทรัพย์สินอะไรเพิ่มขึ้นหรอก
ครับ
เพราะฉะนั้นจะต้องเอาทรัพยากรของชาติกลับคืนมา แทนที่เราจะต้องจ่ายค่าน้ำมันลิตรละสี่สิบบาทจ่ายค่าแก๊สสามสิบกว่าบาทนี่นะครับ
ครับ
ซึ่งมันสูงที่สุดในโลกเนี่ย ถ้าเมื่อใดก็ตามทรัพยากรเหล่านี้เป็นของคนไทยของชาติไทยเราแล้วเนี่ย เราก็จะใช้แก๊สถูกใช้น้ำมันถูกพี่น้องประชาชนคนไทยทุกเสื้อสีและทุกหมู่ทุกเหล่าเนี่ยก็จะได้รับประโยชน์ร่วมกัน วันนี้เราเดือดร้อนจากค่าแก๊สแพงค่าน้ำมันแพงจากค่าครองชีพสูง ไม่ใช่เพราะเราสร้างเวรกรรมมาแต่ปางก่อนหรอกครับเพราะเราเกิดมาพบกับไอ้นักการเมืองจันไร ที่มันตั้งหน้าเอาแต่โกงชาติขายชาติผลาญชาติอยู่อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นวันนี้สถานการณ์ในซีเรีย พี่น้องประชาชนซีเรียรัฐบาลซีเรียยันศึกไว้ได้ข้ามปีแล้ว
ครับ
ก็หวังภาวนาว่าให้เขาสามารถยืนหยัดต่อไปให้ได้นะครับ เพื่อพี่น้องคนไทยเราจะได้ตั้งหลักได้ทันท่วงทีในการที่จะเตรียมปกปักรักษาแผ่นดินของเรา
ครับ
เพราะเวลานี้นับเวลาถอยหลังได้แล้วล่ะครับ ในเดือนประมาณเดือนเมษายนเนี่ยเดิมเขากะกันว่าจะให้ศาลโลกตัดสินในช่วงสงกรานต์
ครับ
ซึ่งพี่น้องประชาชนก็ย่อมเข้าใจได้ว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้น เขาเตรียมการจะให้ศาลโลกตัดสินในช่วงสงกรานต์เนี่ยก็เพราะว่าเป็นช่วงเวลาที่คนไทยสนุกสนานกันกลับไปทำบุญให้กับบุพการี และบรรพบุรุษนะครับกลับไปเยี่ยมบ้านเยี่ยมช่องสนุกสนานเฮฮากัน
ครับ
ช่วงนั้นแหละครับเขากล่าวถ้าศาลโลกตัดสินแล้วเรื่องก็จะผ่านเงียบหายไป
ครับ
ก็จะเราก็จะเสียแผ่นดินไปอย่างไม่รู้มาร้อนรู้หนาวอะไรเลย
ครับ
เขาหวังอย่างนั้นเพราะฉะนั้นในวันสงกรานต์ปีนี้พี่น้องร่วมชาติทั้งประเทศ ท่านต้องพร้อมใจกันระมัดระวังอย่าละเหลิงเลิงสงกรานต์จนกระทั่งว่าเสียชาติเสียแผ่นดินนะครับ
ครับ
พี่น้องทหารทุกเหล่าทัพ พี่น้องทหารนอกประจำการพี่น้องทหารพราน พี่น้องอาสาสมัครและพี่น้องคนไทยตลอดแนวชายแดนนะครับท่านต้องเตรียมใจเตรียมกายให้พร้อมเขมรนะเขาเตรียมพร้อมอยู่แล้ว ที่จะลุกเข้ามายึดแผ่นดินของเรา ก็ฝากความหวังไว้กับกองทัพ นี่เดชบุญนะครับ กองทัพกับประชาชนกำลังซึ่งเดิมเนี่ยหลงกลจะทำให้แตกแยกกันวันนี้
ครับ
ต่างฝ่ายต่างให้อภัยตั้งความปรารถนาดีต่อกัน
ครับ
เป็นการน้อมนำเอาพระบรมราโชวาทหรือที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงพระราชทานเมื่อปีใหม่นี่แหละครับเป็นสกสจำได้ไหมจำได้เลิกที่เรามานั่งอธิบายกันเนี่ย
ครับ ครับเมตตา ครับ เมตตาธรรมครับ เมตตาปรารถนาดีครับ
แม่ พระองค์ทรงพระราชทานสคสพระราชทานพรปีใหม่ให้คนไทยเราเนี่ยมีเมตตาต่อกันให้อภัยต่อกัน
ครับ
ตั้งความปรารถนาดีต่อกัน
ครับ
เหมือนกับทรงอย่างรู้ใช่ไหมครับว่าไอ้มีมืออุบาทชาติชั่วเนี่ยมันกำลังยุให้ลำตำให้รั่ว
ครับ
ทำให้ทหารกับประชาชนแตกกัน
ครับ
วันนี้ผู้นำกองทัพท่านผู้บัญชาการทหารบก ท่านไหวทันแล้ว
ครับ
ท่านแสดงความเป็นชายชาติบุรุษ
ครับ
น้อมนำเอาพระพระราชดำรัสพระเจ้าอยู่หัวมาปฏิบัติให้เห็นเป็นรูปธรรมเลย สง่างามครับ
ครับ
คนเราเนี่ย มีแต่คนบ้าเท่านั้นที่ไม่รู้จักถอย คนดีผู้เป็นบัณฑิตผู้มีสติปัญญาต้องรู้จักถอย
ครับ
ผู้บัญชาที่ชาญฉลาด ต้องรู้จักถอยต้องถอยเป็นมีแต่พวกบ้าคลั่ง เท่านั้นแหละที่ถอยไม่เป็นเอาแต่ลุกอย่างเดียว ทหารคนไหนเอาแต่ลุกอย่างเดียวมีแต่ตายอย่างเดียวแพ้อย่างเดียว
ครับ
เพราะฉะนั้นในพิชัยสงครามเนี่ยการถอยเนี่ยจึงเป็นเรื่องลำบาก การน้อมนำเอาพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาปฏิบัติด้วยความเป็นจริงอย่างทันท่วงท่วงทีนะก็คือการทำลายแผนอุบาทชาติชั่วที่ต้องการทำให้ทหารกับประชาชน
แตกกัน
แตกแยกกัน
ครับ
เอาละวันนี้ผมพูดได้แล้ว
ครับ
ท่านผู้บัญชาการทหารบก ท่านฝ่ายเสนาธิการทหารทั้งหลาย
ครับ
ท่านไม่สังเกตบ้างหรือครับเรื่องนี้เกิดขึ้นได้ยังไง
ครับ
มันเกิดขึ้นจากสื่อ อุบาทนะ สื่อนี้มันไม่รู้หรือว่าการชุมนุมวันที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ย ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับ เอส ที วี เลย
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
เป็นเรื่องของอะไร
แนวร่วมคนไทยรักชาติ
แนวร่วมคนไทยรักชาติรักษาแผ่นดินแต่สื่อเนี่ยไปตั้งคำถามลวงท่านผู้บัญชาการทหารบกท่านอาจจะเผลอพูดไปหรือฟังไม่ถนัด
ครับ ครับ ครับ
นะครับประกอบทั้งอาจจะมีความหงุดหงิดอะไรบางอย่างอยู่เนี่ยเลยได้ แสดงอารมณ์บางอย่างออกไป เท่านั้นแหละครับเป็นเรื่องใหญ่เลย เนี่ยคือการไปยุให้ทหารกับประชาชนแตกกัน วันนี้ กองทัพจะหนักทันทุกที
ครับ
นี่แหละครับ จึงจะเป็นถือได้ว่าเป็นกองทัพเป็นทหารของพระเจ้าอยู่หัวก็รู้จักเอาน้อมนำพระดำรัสมาปฏิบัติในท่ามกลางความเป็นจริงนี่แหละครับเป็นทหารที่เป็นชาติของชาติที่แท้จริงหลายคนบอกโอ้ยในช่วงเขาด่ากันทำไมคุณไพศาลไม่เห็นจะไปด่าทหารบ้างเลยว่าผมไม่ด่า
ครับ ครับ รู้สถานการณ์
ผมยังเชื่อมั่นอยู่ว่า กองทัพแห่งชาติก็ดีนายทหารพลทหารทุกเหล่าทัพก็ดีพวกนี้เติบโตมีชีวิตหล่อเลี้ยงจิตวิญญาณด้วยคำสาบานต่อธงชัยเฉลิมพล ว่าจะยอมเอาจะยอมตาย เพื่อ เพื่อพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งเอกราชอธิปไตย
รักษา
พระบรมเดชานุภาพจะพิทักษ์รักษาชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เขาปฏิญาณหล่อหลอมจิตวิญญาณด้วยคำปฏิญาณอย่างนี้มาทั้งชีวิต ไม่มีทางที่จะผันแปรเปลี่ยนแปลงไปได้หรอกครับจะมีบ้างไอ้พวกกเลวราชบางคนบางน้อยมาก ซึ่งในหมู่โจรในหมู่พระเนี่ยยังมีพวกปาราชิกอยู่บางบางคนใช่ไหมครับทหารเป็นปุถุชนมีหรือจะไม่มีคนอย่างนี้บ้างแต่ส่วนรวมส่วนใหญ่ขอให้พี่น้องคนไทยเชื่อมั่นเถอะครับว่ากองทัพไทยก็ดีทุกเหล่าทัพก็ดี
ครับ
ทหารแห่งชาติทหารแห่งพระทั้งหมดเนี่ยเป็นทหารแห่งของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นกองทัพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่พระองค์ทรงเป็นจอมทัพพวกเราจำต้องไว้วางใจครับจำเป็นต้องเชื่อใจ ผมเชื่อว่ามีหรือทหารเขาจะอ่านไม่ออก
ครับ
ไอ้นักการเมืองพวกหนึ่งนะครับ
ยุเลย
เอาเงินไปให้ไปซื้อไม้ ชี้ป่าช้าไปซื้อเรือเหาะ
ครับ ครับ
ไอ้นักการเมืองอีกพวกหนึ่งมันก็เอาเงินไปให้ขุดคลอง
ครับ
มีหรือที่เขาไม่รู้ว่านี่เป็นอุบาย ซื้อคนลงเป็นทาส และมีหรือที่เขาจะไม่รู้เมื่อรู้แล้วทำยังไง
ครับ ครับ
ผมสติปัญญาน้อย
อืม
แต่ถ้าใช้อย่างนี้ผมนะครับ ผมจะใช้เหมือนที่ขงเบ้งเคยบอกว่าอะไร เราจะคิดการ เอาทั้งเมืองเกงจิ๋วและเอาทั้งน้องสาวซุนกวนอ่ะ
ครับ ก็คือว่ากันตามกรอนอ่า
วันนี้ผมคิดว่ามีคนคิดอาคิดการนะครับเอาทั้งน้องสาว
ครับ ครับ
เอาทั้งสมบัติด้วย
ครับ
ดีไหมล่ะครับอย่างนี้
<laughs> ดี
ผมเสนอว่า
ครับ
เราอย่าไปตำหนิตีเตียนกองทัพอย่าไปตำหนิตีเตียนทหารเลยครับทหารกับประชาชนนี่แหละคือเสาหลักที่ค้ำยัน ประเทศชาติราชบัลลังก์และมาตุภูมิของเรา
ครับ
พี่น้องประชาชนกองทัพและสถาบัน ศาลอำนาจตุลาการ ยังเป็นหลักประกันเอกราชอธิปไตย และความสวัสดีมีชัยของบ้านเมืองขอให้วางใจเถอะครับ
ครับ
แต่ถ้าเราคลอนแคลนหวั่นไหวในน้ำใจลงเมื่อใด ก็จะตกเป็นเหยื่อของพวกบาทชาติชั่วที่ต้องการทำให้ประชาชนแตกกับทหารทำให้ทหารแตกกับประชาชน ทำให้ประชาชนชิงชังรังเกียจสถาบันเบื้องสูงทำให้ทหารไป ว่าเป็นพรรคพวกคนนั้นพรรคพวกคนนี้ นี่ก็จะหลงกลเขาเรื่องอะไรเราจะไปหลงกลครับ
ครับเพราะฉะนั้นสถานการณ์ในการเปลี่ยนท่าทีของกองทัพวันนี้ถือว่าเป็นสถานการณ์ที่รู้เท่าทัน แล้วก็หลุดจากกับดักเหมือนที่ท่านเคยพูดว่ากระโดดผอย
แล้วเห็นไหมล่ะครับ พี่น้องใน เอส ทีวี
ครับครับ
เขาก็ดีเห็นไหมล่ะครับ
ครับขอบคุณทันทีครับ
การให้อภัยกันเนี่ยเป็นสัญชาตญาณเป็นวิสัยของผู้เป็นบัณฑิต
ครับ
เป็นวิสัยของความเป็นสุภาพบุรุษเป็นวิสัยของผู้มีปัญญา กล่าวถึงอย่างนี้แล้วผมซาบซึ้งน้ำใจ และแม่ สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและสรรเสริญพระบารมี ที่ทรงพระราชทานสคสนะพรปีใหม่เนี่ย
ครับ
ที่เรามานั่งอธิบายกันแต่ต้นปีใหม่นะครับเหมือน
เป็นยาขนานวิเศษจริงๆครับ
เป็นยาไม่ใช่ นอกจากเป็นยาเป็นเกราะคุ้มกันผองภัยให้กับบ้านเมือง
ครับ
ราวกับว่าไม่ใช่ราวกับว่าแหละมันสะท้อนชัดเจนหรือยังครับพี่น้องคนไทยทั้งประเทศ ว่าพระเจ้าอยู่หัวของเราเนี่ย ทรงมีอนาคตังสยาน ทรงมีพระบารมีธรรมขั้นสูงในพระพุทธศาสนาแล้ว ผมกล่าวเรื่องนี้มาเป็นระยะระยะเพราะมีข้อเท็จจริงมากมาย
ครับ
พรรณนาได้ไม่จบไม่สิ้นแล้วนะครับ
ครับ <laughs> เพราะฉะนั้นสิ่งสิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเวลานี้ก็คือมีคนพยายามจะให้เกิดความขัดแย้งกันโดยเฉพาะกลุ่มที่พิทักษ์รักชาติรักษาแผ่นดิน ซึ่งคนเหล่านี้ก็ทำไม่หยุด
เขาจะทำให้หยุดไม่หย่อนอย่างเช่น
ครับ
พี่น้องคนไทยที่รักชาติหลายกลุ่มกำลังเคลื่อนตัวขึ้นไปยังชายแดน
ครับ
เพื่อไปตั้งหมู่บ้านรักษาแผ่นดินนะครับ
ครับ
ก็ยังมีนักการเมืองบางคนนี่แหละครับไอ้พรรคการเมืองบางพรรคนี่แหละ
ครับ
มันจ้างประชาชนที่อื่นนะครับไปไล่พี่น้องประชาชนที่เขาจะไปรักษาแผ่นดิน
ครับ สมัยก่อนเขาเรียกว่าม็อบเหล้าขาวใช่ไหมครับเขาบอกประชาชนอีกกลุ่มครับ
คือเมื่อก่อนเนี่ยพี่น้องในพื้นที่ถูกให้ข้อมูลที่ไม่ถูกต้อง
ครับ
ก็ไปขับไล่พี่น้องประชาชนที่เขาขึ้นไปตั้งหลักปักฐานตั้งหมู่บ้านรักษาแผ่นดิน
ครับ
แต่วันนี้พี่น้องเหล่านั้นไปผสมโรงเอาด้วยหมดแล้ว
ครับ
เพราะว่ามันเป็นผลประโยชน์โดยตรงครับ พี่น้องประชาชนในเจ็ดจังหวัดชายแดนอาจารย์ได้เรียกลองไล่มาดูจังหวัดอะไรบ้าง
จังหวัดอุบลสุรินทร์แถวนี้ครับ
จังหวัดอุบลราชธานี
ครับ
จังหวัดศรีสะเกษจังหวัดสุรินทร์จังหวัด อะไร
ครับมีตราดครับ
จังหวัดจันทบุรีจังหวัดตราดจังหวัดสระแก้ว
อ่า สระแก้วครับ ครับ
นี่แหละครับหกเจ็ดจังหวัดชายแดนเหล่านี้ บางจังหวัดเนี่ยเข้ามาครึ่งหนึ่งบางจังหวัดหนึ่งในสามเลยอ่ะ
ครับ
แล้วพี่น้องประชาชนจะไม่ตื่นตัวขึ้นรักษาแผ่นดินได้ยังไง ไอ้นักการเมืองเนี่ยมันขายชาติมันทรยศชาติมันสร้างวาทกรรมว่าไม่รู้เขตแดนเราอยู่ตรงไหน
ครับ
มันพูดอย่างนั้นได้ยังไงล่ะครับ
โดยเฉพาะ
แต่ละปีเนี่ยประชาชนจัดเงินภาษีอากรให้เป็นงบประมาณในการไปรักษาเขตแดนแผ่นดินของเราเนี่ยเป็นนับแสนล้านบาทและนักการเมืองบอกไม่รู้อยู่ที่ไหน
ครับ ครับ
ก็หมายความว่าที่แล้วมาเนี่ยมึงไม่ได้เอาเงินไปรักษาแผ่นดินนะดิ
งั้นช่วงหน้าผมจะถามท่านว่าคนที่รับภารกิจในการรับยุทธศาสตร์จากมหาอำนาจเข้ามาสู่ภูมิภาคประเทศไทยและทำให้ประเทศไทยต้องเกิดความแตกแยกทำให้ประเทศไทยต้องเข้าไปอยู่ในแผนของการเมืองนำการทหารในภาคของยุทธศาสตร์ของมหาอำนาจ จะถามว่าคนที่ดำเนินการยุทธศาสตร์แบบนี้ซึ่งยังซ่อนตัวอยู่ที่ประชาคมอาเซียนเนี่ยท่านจะมอง แล้วก็วิเคราะห์เรื่องนี้ยังไงนะครับช่วงนี้พักสักครู่ครับ
ไม่มีดนตรีเลย เมืองนั้นไม่เพลิดพิสมัย เมืองใดไร้คำอำไพ เมืองนั้นบรรลัยแน่
รายการสู้เพื่อบ้านเมืองประจำวันอังคารกับสาระการเมืองเชิงบริหารในมุมมองของท่านอาจารย์ไพศาลพืชมงคลช่วงที่สองนะครับกับประเด็นที่เรากำลังพูดถึงยุทธศาสตร์ของมหาอำนาจที่ใช้ยุทธศาสตร์หลายด้านไม่ว่าจะเป็นด้านการใช้เปิดการรบที่ซีเรียแล้วก็พยายามจะให้หลังสุดก็จะมีการเยือนของนายกญี่ปุ่นที่จะมาเยือนไทยเวียดนามแล้วก็อินโดนีเซีย ดูเหมือนว่าประเทศไทยเองก็เป็นที่หมายตาอันหนึ่งที่จะเป็นยุทธศาสตร์ของหลายๆประเทศในขณะที่การเสียดินแดนก็เป็นปัจจัยหลักที่จะเป็นการสุ่มเสี่ยง ไม่ว่าจะเป็นการเสียดินแดนที่ด้านปราสาทพระวิหารก็ตามและขณะนี้ในด้านภาคใต้ก็มีการก่อสถานการณ์ไม่หยุดผู้ที่ไม่หวังดีเขาสร้างสถานการณ์ไม่หยุดแต่ขณะคนที่รับผิดชอบเวลาถอดสถานการณ์ออกมาอย่างกรณีหลังสุดมีการเผากล้อง ซี ซี ที วี ห้า จุด การประเมินสถานการณ์ออกมาก็ประเมินว่าเป็นการผิดหวังของผู้รับเหมาซึ่งผู้รับเหมาที่ไม่ได้ประมูลไม่ชนะการประมูลก็เลยมาก่อสถานการณ์อันเป็นคำพูดของ